เหตุการณ์ของเกาะกูดมาตราเมือนธม
มามาช่องบก
แล้วไปเผาศาลาตรีมุข
อ่าที่มุกครับ
ศาลาตรีมุขเป็นศาลาที่ทหารไทยลงมือสร้างด้วยความเห็นชอบของทั้งสามประเทศ เพราะเขาบอกว่าเป็นสามเหลี่ยมมรกตเป็นพื้นที่ที่มีแนวเขตแดนต่อกันสามประเทศ มีทั้งไทยมีทั้งลาว มีทั้งกัมพูชา เวลาเราลาดตระเวนตามแนวชายแดนตะเข็บชายแดนของแต่ละประเทศ เวลาเหนื่อยก็ไปพักตรงนั้น บางทีก็ไปกินข้าวร่วมกัน ทหารในยุคก่อนๆเขาสนิทสนมกัน ถ้าไม่มีอะไรที่มันโดนได้รับคำสั่งมาโดยที่ผิดปกติเนี่ยเขาจะไม่แตกแยกกัน
ครับ
เขาดูแลกันด้วยซ้ำแม้กระทั่งอาหารการกิน
ครับ ครับ
เพราะงั้นศาลานี้เป็นศาลาร่วมใจที่ทุกคนก็สามารถไปพักได้ ไม่เห็นมันจะมีอะไรเลย แล้วอยู่ๆศาลาตรีมุขโดนเผา รัฐบาลตอบประชาชนได้ยังครับ ว่าศาลาตรีมุขใครเผา และพระพุทธรูปองค์นั้นน่ะที่อยู่ในศาลาตรีมุขอ่ะที่บอกว่ากัมพูชาเอามาคืนน่ะพระพุทธรูปองค์นั้น รู้ใช่ไหมว่าจะถูกเผา
อืม
ถึงได้ออกไปก่อน
ออกไปก่อน
<laughs> รัฐบาลต้องตอบนะครับ ว่าใครเป็นคนเผา ผมก็ต้องเชื่อนะ เพราะว่าระดับโฆษกของกระทรวงกลาโหมออกมาบอกว่าได้รับการข่าวรายงาน ท่านโฆษกของกองทัพบกก็ไม่ได้ยืนยันนะ
ครับ
ว่ามันจริงตามนั้นหรือเปล่า <laughs> เพียงแต่ว่าได้รับรายงานว่า
อืมอืม
มีเกิดไฟไหม้ที่บ้านเรือนประชาชนชาวกัมพูชาที่อยู่ในละแวกนั้น แล้วมันมีเศษของไฟ มันลอยมากับลมแล้วมาตกตรงศาลาแล้วเกิดเหตุของไฟไหม้
ครับ
ใครเชื่อก็เชื่อ แต่ผมตะกิดตะขวงใจ ไอ้เศษไฟที่มันปลิวมา มันปลิวมาก้อนใหญ่แค่ไหนที่มันจะเป็นเชื้อเพลิงที่ให้ติดไหม้ศาลาตรีมุขได้ และพื้นที่ที่บอกว่าเป็นบ้านของพี่น้องชาวกัมพูชาน่ะ อยู่ห่างจากศาลาตรีมุขกี่กิโล ต้องหาความจริงว่ามันใช่เหรอ ถ้าเกิดจริงมันจะต้องมีภาพออกมาว่าเออเนี่ยมีหมู่บ้าน แต่เนี่ยไม่ไม่มีเนี่ย แล้วพระพุทธรูปจะออกไปวันไหนอะ เพราะงั้นมันต้องมีการวางแผนที่จะสร้างสถานการณ์เพื่อก่อเหตุ